สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน Channel นะครับ ไม่ว่าพวกคุณจะทำอะไรอยู่ก็ตาม อย่ามองข้ามกำลังใจอีกหนึ่งกำลังใจที่มีให้เรามาตลอด ไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์หรือหมดกำลังใจแค่ไหนคนที่มอบกำลังใจให้คุณรองจากพ่อและแม่ ก็คือแฟน จงอย่าตอบแทนเธอด้วยการไม่ใส่ใจหรือมองข้าม ทุกคนล้วนมีอดีตทั้งนั้น สิ่งที่สำคัญที่สุดคือปัจจุบัน ผู้ชายทุกคนจะสำเร็จได้เขาจะมีผู้หญิงคนหนึ่ง คอยให้กำลังใจและอยู่เคียงข้างเสมอ ให้แอดดิววิเคราะห์ไหมครับ ถ้าวิเคราะห์ได้อยากจะบอกตรงนี้เลยนะครับว่าสิ่งที่น้องซันได้เอามากล่าวโพสต์ในบ้านฟ้าเนี่ย มันคือเรื่องจริง หลายคนอาจจะเห็นว่าผู้ชายคนนี้เป็นลิเกแล้วคนที่เป็นลิเกเนี่ยเขามักจะมีคำพูดสุนทรโวหารอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เขามักจะมีคำคมเด็ดๆหรือจะมีสิ่งที่เรียกว่าความคิดที่เป็นเหมือนกับบางคนถ้าคิดดีก็ความคิดที่ดีทัศนคติที่ดีแต่บางคนถ้าคิดไม่ดีถ้ามีอคติเขาก็จะคิดว่าคำคมอะไรของมึงมึงไปเอาคำคมมาจากไหนเอามาขยายเหรอหรือยังไง จะบอกให้ฟังนะครับคนเราอ่ะคือถ้าได้เล่นโทรศัพท์นะในโทรศัพท์เนี่ยมันเปรียบเสมือนข้อมูลทุกๆอย่างที่รวบรวมไว้หมดทั้งพื้นที่ที่เราสามารถที่จะระบายได้มันคือการกลั่นกรองออกมาจากสมองและหัวใจของเราสิ่งที่น้องซันทำนะครับมันแสดงให้เห็นว่าเขารับรู้ทุกอย่างถึงแม้ช่วงวัยของเขาเนี่ยจะเป็นวัยที่ active หรือจะเล่นหรือจะดีดหรือจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอาการเล่นบอลหนึ่งสุขภาพละได้ละนะครับเล่นบอลผ่านละไม่สำเร็เทเมาไม่ทำอะไรที่มันไม่ดีต่อร่างกายอะทุกวันนี้เขาต้องรักษาตัวเองเพื่อให้ร่างกายตัวเองแข็งแรงเพื่อที่จะนำตัวเองขึ้นไปอยู่ในจุดที่ดีและพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาให้เป็นวินัยนะครับในการแสดงกับแพรวๆเนี่ยเขาจะเข้าขากันได้ไม่ใช่ว่าทำเพราะหน้าที่แต่เขาเต็มใจที่จะทำเพราะนี่คือวงของแพรวกับซันเมื่อก่อนอาจจะเรียกน้องซันเรียกซันนะครับเรียกบอสแพรวหัวหน้าแพรวพราวอะไรอย่างเงี้ยแม่ใหญ่อย่างเงี้ยเคยได้ยินอยู่ <laughs> นะแต่น้องซันเนี่ยเข้ามามีบทบาทในชีวิตและเป็นส่วนสำคัญที่สุดที่มาเติมเต็มให้กับสิ่งที่ขาดหายให้กับแพรวพราวแสงทองทำไมคุณถึงคิดว่าแพรวพราวถึงไม่รักน้องซันล่ะ เขาต้องรักองค์กรเขาต้องรัก ความสำเร็จเขาต้องรักเงินเขาต้องรักในสิ่งที่จะนำพาให้เขามีความสุขเขาต้องรักครอบครัวแล้วทำไมน้องซันเขาถึงไม่รักบางคนเนี่ยต้องการที่จะให้ แพรวกับซันเนี่ยเลิกกันยุกันโดยการอ้างตัวเป็นค่ายแล้วก็ พูดเรื่องเสียงร้องหรือพูดให้เป็นกระแสขึ้นมาว่าน้องซันถ้าย้ายมาอยู่ตรงนี้จะดีกว่านะถ้าอยู่ตรงนี้จะโอเคกว่าถ้าอยู่กับคนเก่าจะไม่ดีมีแต่ปัญหามีแต่เรื่องไม่ดีในชีวิตในอนาคตน้องก็จะเสียเพราะซันสามารถที่จะต่อยอดได้มากกว่าคน ผู้เฒ่าแก่ๆคนหนึ่งที่เพิ่งเลิกลากับผัวมาอะไรอย่างเงี้ยมันมีคนปั่นเยอะมาก มันก็ขึ้นอยู่กับน้องซันว่า เจ้าเนี่ย จะหนักแน่นบอ นะครับ เอาคิดง่ายๆครับคิดง่ายๆแอดดิวมีความเชื่อใจในตัวน้องแอดดิวคิดว่าน้องซันไม่ไป น้องซันมีความคิดที่จะอยู่กับแพรวพราว แล้วก็มีความคิดที่เป็นตัวของตัวเองและก็รู้หลักในการทำงานรู้ว่าอะไรเป็นอะไรรู้ว่าทุกข์สุขคืออะไรรู้ว่าใจที่มอบให้นะรองจากพ่อแม่เนี่ยคือคุณคนเดียวคือแพรวพราวคนเดียวแพรวพราวเนี่ยช่วงแรกๆเนี่ยเริ่มวิกฤตนะฮะ คนออกเยอะเลยนะพอ มาเป็น S&P นะครับด้อมรวมตัวกันทุกอย่างมีทั้งเสื้อมีทั้งผลิตภัณฑ์นะฮะหรืออะไรต่างๆที่มันจะออกมาในอนาคตข้างหน้า เนี่ยแหละมันคือกระแสมันคือสิ่งที่เขาเนี่ยตอนแรกตั้งใจไว้ว่าเดี๋ยวจะ ลองร้องหมอลำอ่ะลองร้องลิเก อะไรเงี้ยสลับไปสลับกันมาให้มันเกิดแบบ ความตื่นเต้น คนดูเขาก็จะเอ๊ะ อ้าวมาอยู่กับลิเกได้ยังไงแพรวพราวมาสายนี้ได้ยังไง นะครับจริงๆแสงทองเนี่ยฉายแววลิเกมานานแล้วเนาะเกี่ยวกับเรื่องของการร้องเพราะแพรวพราวเขาก็อยากที่จะลองถูกไหม แพรวพราวชีเขาก็อยากจะลองร้องลิเกแหละปรากฏว่า ทำได้ครับเพราะกระแสก่อนหน้านี้ก็คือบอกว่าเธอทำไม่ได้เธอเล่นไม่เป็นเธออยากจะสารแนอะไรอย่างเงี้ยนะ ซึ่งบนความเป็นจริงแล้วเธอทำได้แล้วเธอก็ทำได้ดีมากด้วย และทำไมเราถึงไม่ให้กำลังใจเขาล่ะทำไมคนหลายคนถึงอคติกับเขาเกลียดเขาไม่เลิกทั้งที่แม่ของบิ๊กฟินแลนด์เนี่ยออกมาพูดเองเลยว่า ไม่เคยเกลียดกันแต่แค่เข้าใจความรู้สึกว่าบางครั้งคนเรา ชีวิตถ้ามันอยู่ด้วยกันไม่ได้อะมันไปต่อด้วยกันไม่ได้อะเราก็ควรที่จะพักถูกไหม เราก็ควรที่จะพักเพื่อที่จะไปทำสิ่งที่ดีทำสิ่งที่อนาคตต้องการหรือเราจะประสบความสำเร็จ โดยการที่เราเนี่ยลองแยกจากกันดีกว่าลองต่างคนต่างเดินดีกว่าอันนี้ก็คือสิ่งที่ บิ๊กกับแพรวพราวเขาก็ได้แยกห่างกัน แต่การที่เขาจะมามีปัญหาโดยการที่ไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดหรือทะเลาะกันเนี่ยมันเป็นปัญหาของเหล่าแฟนคลับบางคนนะครับที่ปั่น ที่สร้างเพจขึ้นมาแล้วให้คนอื่นเข้ามาเพื่อเป็น engagement ในการทำงานของตัวเอง เขาเรียกคนเห็นแก่ตัว คนเห็นแก่ตัวถ้าเห็นแก่ตัวเองแล้วพูดถึงคนอื่นในทางที่ดีเนี่ย เขาเรียกว่ารู้ใจตัวเองนะแล้วก็รู้ว่าตัวเองเป็นคนเห็นแก่ตัวแต่เห็นแก่ตัวคือไม่ใช่ทำร้ายใครแล้วก็ ยังชื่นชมคนอื่นนะครับบางคนเห็นแก่ตัว บางคนคิดว่าคนเนี้ยไม่ดีแต่เปล่าเลย เขาเป็น introvert เขาไม่ชอบสุงสิงและวุ่นวายกับใคร มันก็ไม่เกิดปัญหาถูกไหมเพราะว่าต่อให้เราไม่ชอบคนนี้เราไม่ยุ่งเลย เนี่ยมันก็ไม่เกิดปัญหาดราม่าละแต่อันนี้คืออะไรไม่ชอบเขาเกลียดเขาดราม่ามาเต็มเลยคุณไปเม้นในช่องแพรวๆได้แบบเลวร้ายที่สุด นะแอดดิวบอกกี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้วว่า คุณต้องเข้าใจนะ ลูกของเขาที่กำลังจะเติบโตขึ้นมาเด็กสมัยนี้โตเร็วนะ คุณต้องเข้าใจนะครับ ว่าอะไรคืออะไร ลูกเขาแยกแยะออกได้ในอนาคตถ้าผู้ใหญ่คอยบอกคอยสอนแต่เขาจะรู้สึกบั่นทอนจิตใจมากๆที่ทำไมวงแม่ของหนูทำไมมีแต่คนด่าทำไมคนดูน้อยตามที่คนพูดเลยอะไรอย่างเงี้ย มันเหนื่อยนะครับกับการอธิบาย ให้เด็ก ซึ่งเป็นลูกเนี่ยเข้าใจ พ่อแม่ต้องช่วยกันสิ พ่ออยู่ที่ไหนอ่ะคือแบ่งเวลาแล้วก็ช่วยกันบอกช่วยกันพูดนะครับบิ๊กกับแพรวเนี่ยต่อให้เลิกกันแล้วบิ๊กก็ต้องแสดงความยินดีหมายถึงว่า บิ๊กอ่ะ เขาต้องรู้สิว่าถ้าเกิดเขารักแพรวพราวมากๆแพรวพราวมีความสุขกับคนที่เขาเจอ บิ๊กยินดีด้วยทุกอย่างคือปลดล็อก แพรวพราวจะได้มองว่าผู้ชายคนที่ฉันเลือกมาในอดีตมันดีมากๆเลยอย่างน้อยมันก็มีความสุขที่เห็นคนที่มันรักในอดีต มีจุดที่ประสบความสำเร็จในชีวิตคู่คนใหม่ นะ สมัยนี้เขานิยมที่จะยินดีมากกว่าการอิจฉาริษยาเพราะว่าการอิจฉาริษยาเนี่ยทำไปมันไม่ได้อะไรครับ มันไม่ใช่ว่าเก่งเลยนะไม่ใช่ว่าคุณแพ้คุณชนะไม่ใช่เลยเขาเรียกว่าคนขาดวุฒิภาวะ คนที่ไม่มีสมองหรือคนที่ยังไม่ตกผลึกอ่ะเขาก็แค่เข้าใจว่าต้องล้างแค้นแก้แค้น แล้วก็ อย่าไปยอมมันฟาดกับมันไปสู้กับมันไป เปล่าเลยนะครับคุณคิดผิดมาตลอดเพราะคุณปล่อยให้สมองของคุณทำงานโดยตามอำเภอใจของตัวของพวกท่าน โดยที่ไม่รู้ว่าสิ่งต่างๆที่ตามมามันคือความบรรลัยมันคือความชิบหาย สิ่งที่ดีที่สุดเลยของ การที่เราแยกกันออกมาแล้วเราใช้ชีวิตนะครับ ก็คือการที่เราต่างคนต่างโฟกัสถึง สิ่งที่อยู่ใกล้เราและมีประโยชน์กับเรา บิ๊กเขาก็อยู่ในจุดที่อบอุ่นของเขาอยู่ในจุดที่มีความสุข มีเพื่อนที่ดีอย่างเบสคำสิงนะฮะ แล้วก็มีสิ่งที่ดีลูกน้องที่ดีแต่แฟนคลับก็ต้องปรับปรุงนิสัยใหม่นะครับส่วนของแพรวพราวเนี่ยคือเข้าใจว่าแฟนคลับก็เหมือนกับเป็นแม่ทัพ เพราะว่า คนที่เข้ามาด่าแพรวพราวเนี่ยก็ถูกสกัดโดยเหล่าแฟนคลับที่เขารักแพรวพราวเหมือนกันนะครับนะก็ต้องเข้าใจนะ ถูกไหมครับต่างคนต่างอยู่ดีที่สุดครับแล้วก็ในเรื่องของอะไรอ่ะ การเคลียร์เจรจาสิ่งเหล่านี้มันขึ้นอยู่กับผู้ใหญ่ละกันเดี๋ยวทนาย เดชาเขาก็จะจัดการเองนะครับแล้วก็ปล่อยให้เขาไป ใช้ชีวิตต่อไปให้มีความสุขก็พอเนาะน้องซันเขาโพสต์เนี่ยไอ้ดูเข้าใจน้องเลยนะว่าน้องเรียงลำดับความสำคัญที่ดีมากๆที่ถูกต้องมากๆเป็นผู้ชายทุกคนจะสำเร็จได้เขาจะมีผู้หญิงคนหนึ่งที่คอยให้กำลังใจและอยู่เคียงข้างนะครับเงินให้เมียเมียก็เก็บมันก็อยู่กับเมียแล้วเราก็ไม่อดตายเมื่อเราไม่อดตายแล้วเนี่ยเราเคารพและให้เกียรติเขา เขาก็จะให้เกียรติเรากลับเขาก็จะไปคุยกับชาวบ้านคุยกับคนนั้นคนนี้ว่าโอ้ยผัวฉันเนี่ยมีเงินผัวฉันให้เงินฉันมาเท่าไหร่มันเป็นความภูมิใจของผู้หญิงบางคนหรือเปล่า ใช่ไหมแล้วก็ผู้ชายก็กลายเป็นคนที่แสนดีแล้วก็หลายคนก็อิจฉาแบบอยากได้สามีอย่างเธอจังเลยทำไมน่ารักขนาดนี้น้องซันก็เกิดพลังบวกขึ้นในชีวิตมีแต่คนชื่นชมมีแต่คนบวก อยากได้สามีแบบนี้จังเลยอย่างเงี้ยทำให้เขาเห็นครับทำให้ประชาชนทุกคนเพราะว่าน้องเป็นคนของสาธารณชนแล้วนะครับทุกคนย่อมรู้นะประกาศกันมาสักขนาดนี้ <laughs> นะครับประกาศออกรายการคุยแซบเลยนะจ้าแม่นะไอ้ดูนั่งฟังอยู่ก็เข้าใจว่าผู้ชายคนเนี้ยความคิดดีแล้วก็น้องซันเนี่ยจริงๆน้องซันความคิดเนี่ยเท่ากับพิธีกรได้เลยนะคือคำพูดคำจาอะไรอย่างเงี้ยคือแต่น้องมีสไตล์ของตัวเองน้องไม่ตายใหม่น้องไม่ช็อตใหม่ แปลก วัยแบบน้องบางคนช็อตไม่พูดแล้วก็แบบอ้ำอ้ำเออเอออะไรใช่ไหมฮะแล้วแต่น้องซันเนี่ยคือแบบ คือพูดแบบดีอะพูดจาดีเรียงคำพูดดีเขาเรียกว่าไม่ใช่คนพูดเก่งแต่เป็นคนพูดเป็นซันเนี่ยนะเจ้าซันเนี่ยพูดเป็น มันพูดเป็นแล้วมันก็หน้าตาดีแล้วมันก็หว่านเสน่ห์ไง ในเชิงของการทำงานน่ะแต่ใดๆมันรู้ไงว่าแพรวพราวคือแฟนของเขาแฟนของมันนั่นแหละนะครับ นะก็นะน้องซันคือเราก็ต้องเข้าใจในบริบทที่เราอยู่เนาะปัจจุบันเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับ เราก็ต้องเข้าใจ และให้กำลังใจดีที่สุดต่างคนต่างให้กำลังใจนะไม่ทิ้งกัน คือเข้าใจว่าโดนปัญหาเยอะเกี่ยวกับดราม่าเกี่ยวกับคนเข้ามาว่าเนี่ย ใจมันบั่นทอนนะใจมันค่อยๆแบบ ชินชาลงแบบโดนด่ามากๆเนี่ย ก็ยิ่งทำให้คนสองคนรักกันมากขึ้นนะ FC ฝั่งนู้นอ่ะฟังไว้เลยนะ คุณไปด่าไปว่าเขาอ่ะทำให้เขารักกันมากขึ้น โอเคไหมไม่ต้องไปแยกคู่ให้เขา นะครับไม่ต้องมาเปิดเพจปลอมถ้าเป็นบริษัทติดต่อกันว่าจ้างงานให้กับน้องซันเพื่อให้แยกแพรวๆออกไปนี่คือการปั่นในกระแสสังคมที่เต็มไปด้วย บอกเลยว่าเสือสิงห์กระทิงแรดนะครับแล้วก็เต็มไปด้วยคนที่มีความจริงใจและไม่จริงใจ ดูกันให้ออกนะครับอันนี้ขอเตือนพวกท่านด้วยนะเตือน พ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยระวังนะครับ ไซเบอร์นะครับพวกแบบว่า มิจฉาชีพนะอะไรต่างๆใดๆที่มันมากับข้อความหรือเป็นสิ่งที่แบบว่าเฮ้ยมันเชื่อได้หรือว่ามันแปลกใจอ่ะคือ อยู่ดีๆมันมีความแฟนตาสติกขึ้นมาว่าเอ้ย อะไรเกิดอะไรขึ้นกับเรา อะไรเข้ามาหาเรา สิ่งที่ไม่ดีใช่ไหมหรือเรื่องจริงใช่ไหมหรือจริงใช่ไหมหรือยังไงเนี่ยต้องระวังให้ดี สำคัญคือเดินหน้าไปอย่างเดียวครับห้ามถอยหลัง ไม่ว่าพวกคุณจะสร้างอะไรจะทำอะไรขอให้ธุรกิจของคุณประสบความสำเร็จมันขึ้นอยู่กับใจของคุณตัวของคุณน้องซันจะทำอะไรน้องซันก็ต้องมีสตินะครับอยู่กับสติให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็รักแฟนให้เยอะนะรักแฟนพอกับรักพ่อแม่ ก็มาครึ่งหนึ่งแล้วนะฮะ โอเคครึ่งทางปะ จะให้แอดพูดอะไรต่อ จะให้แอดพูดอะไรต่อ คือหลายคนเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่าใครอยากให้แอดดิวพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไร พิมพ์มาได้เลยนะครับย้ำนะครับใครอยากให้แอดดิวพูดเกี่ยวกับอะไร แอดมาได้เลยไม่จำเป็นต้องเป็นน้องซันแพรวๆก็ได้ เรื่องอื่นๆก็ได้นะ ลองให้พูดมาเดี๋ยวจะเอาเลคเชอร์เดี๋ยวจะอ่านนะครับแล้วก็ข้อความบางข้อความที่ไม่ได้กดไลค์ไม่ใช่ว่า ไม่ได้กดนะเพียงแต่ว่าคือก็เราไม่ได้กดอะแหละเพราะว่าเราเลื่อนอะเลื่อนเยอะมากอะคือ คนที่เข้าเมนต์คือขอบคุณมากๆครับเห็นทุกคนเลยเห็นทุกคนปรารถนาดีกับแอดนะฮะแล้วก็เห็นทุกคนแบบน่ารักมากๆนะครับคนไม่ชอบก็มีแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าแอดไม่ได้กดไลค์ไงเพราะถ้ากดไลค์ปุ๊บมันจะยาวเลยอะนะครับเพราะว่าวันหนึ่งลงคลิปเยอะมาก <laughs> นะครับ เข้าใจว่าทุกคนรักกันเนาะแล้วก็พยายามอย่าเป็นมิตร ที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะอย่าเป็นมิตรที่กลายเป็นศัตรูกันดีกว่านะครับอยู่กันไปแล้วใช้ชีวิตให้มันเจริญขึ้นดีขึ้นไปเรื่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับอย่าง EP นี้ก็เข้าใจน้องซันวงศธรเข้าใจว่าน้องเนี่ยระบายแล้วก็มีความรู้สึกของตัวเองเป็นของตัวเองนะครับที่เขาที่จะสามารถใช้ความรู้สึกตรงนี้ผ่านในบ้านฟ้าได้เพื่อให้ทุกคนเข้ามาให้กำลังใจและเห็นว่าน้องก็มีความคิดเหมือนกันนะครับวันนี้ขอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อไปครับสวัสดีครับ